ณโรงเรียนมอนเตอร์ เอาวันนี้ครูจะมาสอนอะไรเนี่ยรีบๆสอนหน่อยไม่มีเวลานะครู รีบๆสอนหน่อยดิแล้ว โอเคโอเค เราก็มาเข้าเรื่องเลยดูสอนวันนี้เรามาสอนเรื่องการจีบสาวนะ โอเค แล้วฉันมาทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย อยู่ตรงนั้นไง คนที่เราจะมาทดสอบจีบกัน อะไรเนี่ย อ่า เริ่มนะคนแรกนะสกิล มาดิสมาพร้อมกับเสียงเพลงบรรเลงไพเราะไอ้เชี่ยกูเกลียดเพลง ไม่ไหวเลย ตอนนั้นนะ Enderman แม่งทนไม่ไหวลักพาตัวเลย จะยอมแฟนกูไม่เป็น อ้าว ก็ได้ก็ได้ ฮ่าฮ่า ไอ้นี้เริ่มมีแววว่ะ โอเคตอนนั้นแล้วซอมบี้พิก เข็นรถเข็นมาเลย ลงไป จะยอมไปเดี๋ยวพี่พาไปลงแข่ง ฮะไอ้เจ้านั่น โอ๊ยไม่ไหว ตานาย เจ้าคิปเปอร์ เป็นแฟนกับฉันไหม ฉันมีดอกไม้ให้ เจ้าบ้าใครเป็นแฟนกับนาย นี่เศร้าเลย จัดหนักจัดเต็มมึงจะเป็นหรือไม่เป็น ของหนักมาแล้ว ก็ได้ก็ได้เป็นเลยไปเลย อ่าไอ้นี่มีแววตาได้แล้วซอมบี้ซอมบี้ เราแต่งงานกันนะฉันเอาแหวนให้เลย ว้าว ได้เลยคืนนี้ในห้อง จะชอบเธอไอ้เจ้านี้โคตรมีแววเลยโอเคมารวมเก็ตคะแนน B เอา B ไปเอา A ไปเอา D ไปเอา A บวกไป